กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมนายกษิดิศ ครุฑางคะในฐานะหัวหน้าคณะทำงานจัดทำรายงานพิจารณาศึกษาเรื่องสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภาปี 2562 ถึง 2567 ขอนำเรียนผลการศึกษาจากการสังเคราะห์ผลการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการดังนี้ครับ จากสถานการณ์ด้านแรงงานของประเทศไทย ประกอบกับหลักการ ขององค์การแรงงานระหว่างประเทศที่มุ่งเน้นให้เกิดการจ้างงานที่มีคุณค่า ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่เป็นเป้าหมายในการพัฒนาประเทศในระยะยาว และหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภานำมาสู่การกำหนดทิศทางการดำเนินงานทั้ง 6 ทิศทาง โดย 6 ทิศทางดังกล่าวนี้นำไปสู่การพัฒนาเป็นกลยุทธ์การพัฒนาทั้ง 6 ด้านประกอบด้วยนโยบายและมาตรฐานบริหารฐานข้อมูลบูรณาการความร่วมมือพัฒนาฝีมือและทักษะ กระตุ้นการจ้างงานและการสร้างหลักประกันทางสังคมซึ่งเป็นเครื่องมือในการนำเสนอข้อเสนอเชิงนโยบายที่เป็นผลจากการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการสู่การปฏิบัติตามหน้าที่และอำนาจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งจะเป็นกรอบในการนำเสนอผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ทิศทางที่ 1 การจัดหางานและพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานอย่างยั่งยืนประกอบด้วย 3 ประเด็นในการศึกษา ประกอบด้วยการบริหารจัดการอุปสงค์อุปทานแรงงานในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก แนวทางการขับเคลื่อนตลาดแรงงานไทยเพื่อก้าวผ่านยุคโควิด -19 การปรับตัวของแรงงานทุกกลุ่มทุกช่วงวัยเพื่อความก้าวหน้ามั่นคงและยั่งยืนและข้อเสนอเชิงนโยบายแรงงานไทยย้ายถิ่นกลับจากประเทศอิสราเอลและประเทศญี่ปุ่น ข้อค้นพบสำคัญจากผลการศึกษาดังกล่าวประกอบด้วยผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นผลกระทบทั้งด้านการจ้างงานที่ทำให้แรงงานได้รับผลกระทบรูปแบบการทำงานผลกระทบในด้านการช่วยเหลือเยียวยาที่ขาดมาตรการและแนวทางที่เหมาะสมทั้งต่อแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวเกิดภาวะช่องว่างทางทักษะ ส่งผลให้เกิดความไม่เหมาะสมของทักษะแรงงานมากขึ้น ส่วนการบริหารจัดการด้านแรงงานของพื้นที่ EEC มีข้อค้นพบเกี่ยวกับอุปสรรคในการบริหารจัดการ 4 ประการประกอบด้วย 1. ขาดการส่งเสริมให้สถานประกอบการแบบเดิมที่อาจถูกแทนที่ด้วยอุตสาหกรรมใหม่โดยเฉพาะ SME 2. ขาดฐานข้อมูลด้านแรงงานเชิงบูรณาการที่มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะด้านอุปสงค์และอุปทานแรงงาน 3. ขาดหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการศึกษาวิเคราะห์วิจัยสถานการณ์ด้านแรงงานในพื้นที่และ 4. แรงงานในตลาดแรงงานปัจจุบันในอนาคตยังขาดทักษะสำคัญโดยเฉพาะทักษะดิจิทัลและขาดกลไกในการพัฒนาทักษะแรงงานอย่างเป็นระบบ สำหรับแรงงานไทยที่ทำงานต่างประเทศพบว่าต่างประเทศยังมีความต้องการการทำงานของแรงงานไทยแต่ในกระบวนการจัดหาพัฒนาและการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของแรงงานยังขาดประสิทธิภาพทำให้การดำเนินงานไม่เป็นไปตามเต็มตามศักยภาพ ข้อเสนอเชิงนโยบายประกอบด้วย ด้านนโยบายและมาตรฐานคือการจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกันเพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาในเขต EEC การกำหนดมาตรฐานชุดทักษะที่จำเป็นต่อตำแหน่งงานการกำหนดมาตรการเพื่อเป็นแนวทางในการเผชิญวิกฤตที่ส่งผลต่อการบริหารจัดการแรงงานอย่างเป็นระบบ การพัฒนาระบบการอนุญาตให้แรงงานไทยทำงานในต่างประเทศได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายและหลักการสากล การปรับบทบาทของภาครัฐในการส่งแรงงานไทยทำงานต่างประเทศจากการส่งแรงงานเป็นบทบาทการควบคุมมาตรฐานให้เหมาะสม ด้านการบริหารฐานข้อมูลคือการพัฒนาระบบฐานข้อมูลประชากรและแรงงานในพื้นที่ให้เป็นเอกภาพเป็นปัจจุบันและครอบคลุมประเด็นต่างๆ ผลักดันให้เกิด e-workforce ecosystem ในการเชื่อมโยงฐานข้อมูลด้วยเทคโนโลยี API การพัฒนาความรู้และจำแนกรหัสมาตรฐานอุตสาหกรรมเป้าหมายเพื่อลดความคลาดเคลื่อนในการประมาณการอุปสงค์อุปทานแรงงานและกำหนดชุดทักษะที่จำเป็นในแต่ละตำแหน่งงาน การจัดทำฐานข้อมูลแรงงานไทยที่ทำงานในต่างประเทศและระบบการติดตามการทำงานและการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหลังจากกลับประเทศไทย ด้านการบูรณาการความร่วมมือกำหนดให้สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเป็นเจ้าภาพในการกำหนดทิศทางในการพัฒนาและจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนตามประเด็นดังกล่าว การใช้แนวทางแรงงานสัมพันธ์และเครือข่ายองค์กรชุมชนในการออกแบบมาตรการเพื่อออกแบบการแก้ไขปัญหาแรงงานในช่วงวิกฤตทั้งในระดับนโยบายและระดับพื้นที่ เร่งลงนามบันทึกความเข้าใจในการร่วมมือด้านการก่อสร้างกับประเทศ กับต่างประเทศเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำงาน ด้านการพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มการพัฒนาทักษะดิจิทัลให้เหมาะสมกับโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยี การพัฒนาระบบ Skill Tag เพื่อจับคู่ความต้องการแรงงานกับทักษะความสามารถด้านแรงงาน การสร้างระบบการประเมินผลการพัฒนาแรงงานที่เป็นมาตรฐานการสร้างแรงจูงใจและความสะดวกให้กับสถานประกอบการในการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานการพัฒนาหลักสูตรที่สะท้อนความต้องการแรงงานในอนาคต ปรับปรุงระบบการอบรมและการสอบคัดเลือกไปทำงานต่างประเทศให้เหมาะสม ด้านการกระตุ้นการจ้างงานคือการส่งเสริมการจ้างงานด้วยการจับคู่ แรงงานกับตำแหน่งในการทำงานหรือ job matching และด้านการสร้างหลักประกันทางสังคมด้วยการจัดทำฐานข้อมูลหลักประกันทางสังคมและการคุ้มครองการทำงานที่เป็นธรรมการออกแบบการช่วยเหลือเยียวยาแรงงานและครอบครัวให้เข้าถึง ระบบการช่วยเหลือที่ง่ายรวดเร็วและเท่าเทียม การกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวในสถานการณ์วิกฤตและการส่งเสริมการเข้าถึงประกันชีวิตก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศของแรงงานไทย ทิศทางที่ 2 การพัฒนาหลักประกันทางสังคมและการคุ้มครองแรงงานอย่างเท่าเทียม ประเด็นที่ศึกษาได้แก่ แนวทางการคุ้มครองและป้องกันการทำงานในรูปแบบที่อาจเป็นอันตรายต่อเด็ก กรณีมวยเด็ก การยกระดับคุณภาพชีวิตในการทำงานที่ต้องยกหรือเคลื่อนย้าย วัสดุหนักด้วยแรงกายตามหลักการยศาสตร์สำหรับแรงงานกลุ่มต่างๆ ทางเลือกเชิงนโยบายในการช่วยเหลือและสนับสนุนด้านการเงินแก่ผู้ประกันตนและนายจ้าง ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายในการแก้ไขปัญหากรณีนักบินไทยว่างงาน และการส่งเสริมโอกาส ให้นักบินไทยสามารถทำงานอย่างต่างประเทศ ข้อเสนอเชิงนโยบายในการพัฒนาระบบการประกันสังคมของประเทศไทย กรณีผู้ประกันตนภาคสมัครใจมาตรา 40 ปัญหาและพัฒนาการนวดไทยเพื่อให้ได้มาตรฐาน และข้อเสนอเชิงนโยบายในการพัฒนาระบบประกันทางสังคมก้าวสู่ประกันสังคมทั่วหน้าด้วยประชารัฐ ข้อค้นพบจากการศึกษาประกอบด้วย รูปแบบการประกันสังคมภาคสมัครใจมาตรา 40 มีประเด็นที่ต้องพิจารณา เช่น การเตรียมรับสังคมผู้สูงอายุ การรักษาเสถียรภาพในอนาคต รวมถึงการเตรียมพร้อมการรักษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ท่ามกลางสภาพการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป รวมถึงแรงงานอิสระและแรงงานนอกระบบ ประเด็นการชกมวยเด็กยังพบว่ามีการเกิดการอันตรายที่เกิดจากร่างกาย กำหนดระยะเวลาพักฟื้นไม่เพียงพอ และพบการแสวงหาประโยชน์จากการจัดการแข่งขันที่เป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย รวมถึงสภาพการบังคับใช้กฎหมายที่ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร การกำหนดมาตรฐานการยกและเคลื่อนย้ายตามหลักการยศาสตร์นั้น แม้มีการออกกฎหมายประกาศ และแนวทางการดำเนินงานให้สถานประกอบการนำไปปฏิบัติ แต่พบว่าในปี 2561 ถึง 2565 ยังมีลูกจ้างประสบอันตรายจำนวนกว่า 4,700 รายต่อปี เป็นหนึ่งในลำดับ 5 เป็นหนึ่งใน 5 ลำดับแรกของโรคที่เกิดขึ้นจากการทำงาน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส 2019 แม้มีการจ่ายเงินชดเชยให้กับ กรณีว่างงานให้กับผู้ประกันตน แต่ยังมีแรงงานที่ได้รับความเดือดร้อน และผู้ประกันตนส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงเงินทุนในระบบได้ สภาพการทำงานของนักบินไทยในปัจจุบันแม้มีความต้องการในบุคลากรที่เพิ่มขึ้น ซึ่งทำเป็นจะต้องเร่งผลิตนักบินเพื่อตอบสนองความต้องการ แต่ยังมีข้อจำกัดไม่สามารถทำงานในสายการบินนานาชาติ หรือธุรกิจการบินระดับสากลได้ และการดำเนินงานด้านการส่งเสริมการนวดไทย สะท้อนถึงความทับซ้อนของการกำหนดมาตรฐาน การดำเนินงาน รวมทั้งขาดความสอดคล้องครอบคลุมกับการนวดไทยในปัจจุบัน และขาดมาตรฐานและระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ข้อเสนอเชิงนโยบายด้านนโยบายและมาตรฐานประกอบด้วยการจัดทำประกาศ ระเบียบที่สอดคล้องกับการทำงาน เพื่อขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกรณีมวยเด็กและกำหนดมาตรการการป้องกันอันตรายแก่ร่างกายในช่วงวัยต่างๆตามหลักการสากลการปรับปรุงกฎหมายการกำหนดมาตรฐานด้านการตรวจสุขภาพลูกจ้างให้ครอบคลุม และการจัดทำแอปพลิเคชันและคู่มือการเผยแพร่ช่องทางที่เหมาะสมการเพิ่มหน่วยงานในการกำกับดูแลแรงงานนอกระบบการจัดตั้งสถาบันทางการเงินในระบบประกันสังคมการกำหนดมาตรการในการตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างด้าวเพื่อผู้ประกอบการสายการบินพาณิชย์การยกระดับมาตรฐานการบินไทย ตามแนวทางขององค์การความปลอดภัยด้านการบินแห่งสหภาพยุโรปการจัดทำมาตรฐานวิชาชีพนักบินของประเทศตามหลักสากลการแก้ไขกฎหมายเพื่อครอบคลุมกับสถานประกอบการและผู้ให้บริการนวดให้เหมาะสม ด้านบริหารฐานข้อมูลมีการปรับปรุงสารสนเทศระบบฐานข้อมูลกองทุนประกันสังคมให้เป็นปัจจุบันและมีประสิทธิภาพการจัดเก็บข้อมูลแรงงานการประสบอันตรายและการเจ็บป่วยเพื่อวิเคราะห์ลักษณะงานการพัฒนาระบบฐานข้อมูลความต้องการธุรกิจการบินการสำรวจการขึ้นทะเบียนสถานประกอบการและบุคลากร การบูรณาการความร่วมมือคือการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นให้ปฏิบัติตามหลักการเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกรณีมวยเด็กการสร้างความร่วมมือและแนวทางการประกันสังคมให้กับแรงงานไทยที่ทำงานในต่างประเทศการประสานความร่วมมือ และการสร้างเครือข่ายการป้องกันการนวดไทยและการจัดทำเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงมาตรฐานการนวดไทย ด้านการพัฒนาฝีมือแรงงานส่งเสริมการทำงานของโรงเรียนสอนมวยไทยตามหลักการสากลการอบรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานตามหลักกายศาสตร์การส่งเสริมและพัฒนาความรู้ให้กับนักบินการจัดตั้งศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน ในการบินให้มีคุณสมบัติตามความต้องการของโลกการพัฒนาหลักสูตรนวดไทยและการทดสอบความรู้กรณีวิชาชีพนวดไทยให้มีความเหมาะสม การกระตุ้นการจ้างงานการยกระดับศูนย์กลางการบินของภูมิภาค การส่งเสริมนโยบายการท่องเที่ยวและการส่งเสริมการจ้างงานและมาตรฐานวิชาชีพนวดไทยและเภสัชกรรมไทยให้เป็นที่ยอมรับ ด้านการสร้างหลักประกันทางสังคมการส่งเสริมการตรวจสุขภาพลูกจ้างอย่างสม่ำเสมอการเพิ่มเงินสมทบกรณีเจ็บป่วยการพัฒนาบริการทางการแพทย์อย่างมีพลดุลระหว่างกองทุนสถานพยาบาลและผู้ประกันตนการส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนการจำแนกกลุ่มคนทำงานนอกระบบและแรงงานอิสระเป็น9กลุ่มและขยายการคุ้มครองระบบประกันสังคมให้สอดคล้องกับสถานการณ์การทำงานในปัจจุบันการกำหนดมาตรฐานการจ้างงานด้านนักบินและการตอบแทนแรงงานของกรณีอาชีพนวดไทยให้เป็นมาตรฐาน และการพัฒนาเครื่องทุ่นแรงสำหรับการยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนัก ที่ทางที่3การพัฒนาระบบกฎหมายที่มีความเหมาะสมเป็นธรรมเป็นสากล โดยประเทศไทยมีการจัดทำกฎหมายในระดับขั้นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการแรงงานในจำนวนมากเกิดความซ้ำซ้อนล้าสมัยไม่สอดคล้องโดยปัจจุบันมีกฎหมายรวม13ฉบับรวม 1,146 มาตราจากการทบทวนกฎหมายลำดับชั้นต่างๆ พบว่ามีกฎหมายการบริหารจัดการแรงงานไทยมี4ส่วนประกอบด้วยส่วนที่ยังไม่มีประสิทธิผลในการปฏิบัติส่วนที่ซ้ำซ้อนยุบรวมได้ส่วนที่ล้าสมัยไม่สอดคล้องกับบริบทและส่วนที่เป็นกฎหมายที่ควรจัดทำเพิ่มเติม โดยมีลักษณะเป็นกฎหมายเฟ้อข้อเสนอดังนี้ จึงควรมีการพัฒนาเหลือเพียง510มาตราเป็นการปฏิบัติตามหลักการกิโยตินกฎหมายที่ไม่จำเป็น ทิศทางที่4การส่งเสริมการทำงานแรงงานผู้สูงอายุประกอบด้วยการขยายโอกาสการส่งเสริมการมีงานทำในด้านต่างๆข้อค้นพบยังพบว่ากฎหมายประเทศไทยยังขาดในเรื่องของการจ้างงานผู้สูงอายุเป็นการเฉพาะมีเพียงการขอความร่วมมือในการจ้างงานเท่านั้นแต่ขาดการบูรณาการจึงเห็นควรให้มีการกำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานการกำหนดแผนพิมพ์เขียวการพัฒนาทุนมนุษย์การกำหนดนิยามแรงงานผู้สูงอายุการพัฒนาฐานข้อมูลการสร้างเครือข่ายการทำงานของภาครัฐและภาคเอกชนการพัฒนาฝีมือแรงงานการส่งเสริมหน่วยงานให้1หน่วยงาน1ผู้สูงอายุในการจ้างงานในส่วนราชการการขยายโอกาสการประกอบอาชีพการปรับรูปแบบการจ้างงานและการกำหนดการคุ้มครองแรงงานและค่าจ้างให้เหมาะสม ทิศทางที่5การจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวที่สอดคล้องกับการทำงานของคนไทย โดยมีประเด็นในการพิจารณาด้านการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว4สัญชาติและการประกันสังคมด้านการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติโดยมีข้อเสนอในการกำหนดมาตรฐานในการลดจำนวนแรงงานต่างด้าวในระยะยาวการส่งเสริมการจัดเก็บภาษีการพัฒนากระบวนงานและกฎหมายให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้การบังคับใช้กฎหมายห้ามมิให้ แรงงานต่างชาตินำผู้ติดตามหรือครอบครัวเข้ามาในประเทศโดยไม่จำเป็นการปรับระบบการจ่ายเงินสมทบการแยกกองทุนเพื่อการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติและกองทุนประกันสังคมกับของแรงงานไทยออกจากกันการบูรณาการฐานข้อมูลขนาดใหญ่การจัดตั้งศูนย์บริการเบ็ดเสร็จเพื่อบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวการจัดทำพิมพ์เขียวการพัฒนาฝีมือแรงงานการส่งเสริมการทำงานของแรงงานไทยการปรับปรุงค่าจ้างสิทธิประโยชน์ และปรับปรุงทางเลือกการประกันสังคมทั้งภาคสมัครใจและภาคลูกจ้างให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันมีการปรับปรุงสูตรการคำนวณ ให้มีความเหมาะสมกับแรงงานต่างด้าวที่เพิ่มมากขึ้นและส่งเสริมการวางแผนครอบครัว ในทิศทางที่ 6 การพัฒนาระบบ การบริหารจัดการฐานข้อมูลด้านแรงงานแบบบูรณาการเพื่อสร้างความเท่าเทียมดูแลประชาชนทั่วถึงช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีพบว่าปัจจุบันยังขาดการเชื่อมโยงและการใช้ประโยชน์จากข้อมูลดังกล่าวและขาดฐานข้อมูลที่เป็นเอกภาพหนึ่งเดียวกัน จึงมีการเสนอให้การจัดทำฐานข้อมูลเป็นวาระแห่งชาติในการจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงาน โดยการจัดทำข้อมูลประชากรอายุ 15 ปีขึ้นไปที่ครอบคลุมข้อมูลด้านประชากรการทำงานทักษะสวัสดิการสุขภาพของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทำข้อมูลให้เป็นปัจจุบันเป็นเอกภาพและใช้ประโยชน์ในการเป็นเป้าหมายในการทำงานร่วมกันโดยวางแผนเชื่อมโยงจากเลข 13 หลักเป็นพื้นฐาน และใช้ประโยชน์ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การผลิตกำลังแรงงานให้สอดคล้องความต้องการของตลาดแรงงานใช้ประโยชน์ในการจับคู่อุปสงค์อุปทานแรงงานให้มีความสมดุลเพื่อแก้ไขปัญหาการว่างงานอย่างยั่งยืนตั้งแต่การผลิตแรงงานการจัดหาและการพัฒนารวมทั้งการคุ้มครองดูแลสิทธิสวัสดิภาพของแรงงานตั้งแต่ในระดับจังหวัดจนถึงระดับประเทศ นอกจากนี้การดำเนินการในการบริหารจัดการแรงงานไทยในอนาคต จำเป็นจะต้องพิจารณา4ผลกระทบหลักประกอบด้วยโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงไปที่มีสัดส่วนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นประชากรวัยแรงงานที่หดตัวลงรูปแบบการจ้างงานและการทำงานในแบบใหม่ที่ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นที่จะต้องพิจารณาทั้งด้านการคุ้มครองช่วยเหลือการส่งเสริมการมีงานทำและการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการทำงานในอนาคต การพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดและเข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในอนาคตรวมทั้งก่อให้เกิดโอกาสในการทำงานบางประเภทที่มุ่งเน้นการทำงานแบบร่วมมือระหว่างคนกับปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยี และการบริหารจัดการฐานข้อมูลเพื่อเป็นกรอบในการทำงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ต้องมุ่งเป้าไปสู่ผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรมในการบริหารจัดการ ด้านแรงงานต่อไปขอบพระคุณครับ